สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อนี่สิเป็นพ่อครัวจรเพิ่น <laughs> ขูดมังหุ่งพี่น้อง
ไปดีพี่น้องตำหุ่งให้ช่างกินก่อน
ปีนี้ยังบ่ทันตำให้เพิ่นกินจักเทื่อจนเพิ่นปิดมาให้ตำให้กินพี่น้องเพิ่นอยากแฮงข้อยก็ว่าว่าสิตำมื้อใดก็บ่ได้ตำจักเทื่อเนาะเพิ่นอยากตำหมากหุ่งเหิ่มเพิ่นว่าช่างเพิ่นก็ปิดหมากหุ่งมาให้ตำเองเลยมื้อนี้ปิดในกกนั่นแหละเนาะเพิ่นเลือกหมากหุ่งเองเลยได้ <laughs> ตำหมากหุ่งให้กินแหน่เพิ่นว่าหมากเหิ่มๆนี่เนาะ
มันเห่อมันใกล้สิสุกแล้วแหละ
ยำผสมนำเฮ้ยมันเส้นอันนี้โพดเราขูดเอา
ช้างบ่มันบ่เป็นหยังเนาะ
มันมันน้อยมันอ่อนโพดเราเอานี่ขูดบ่คือมีดเราสับๆเอาข้อยสับส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ที่เหลือบ่จอนมันก็ขูดใส่ตึ้มโตข้อยสับอยู่ทางพื้นหมากหุ่งมันบางชนิดหมากปุ้มนี่มันบางหมากใหญ่นี่ก็ได้บ่ค่อยหลายปานใดชนิดหมากยาวหั้นนะหนาซอดเลยเด้เนาะตำหมากหุ่งเหิ่มพี่น้องเครื่องก็บ่ได้มีครบดอกมื้อนี้มีแต่มะนาวมะเขือเทศหรือว่าแนวอื่นก็บ่ค่อยมีมื้อนี้เนาะเหิ่มแฮงเพิ่นบ่จักย้านว่าไปตำแล้วมันเละบ่จักรถไผซะน่ะตำหมากหุ่งแล้วสิพาไปเบิ่งเพิ่นปูกระเบื้องหัวคันไดเลยเนาะเพิ่นกินข้าวเที่ยงแล้วเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเวลาค่อยค่ำลงแลงแต่เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินส้มเพิ่นอยากตำกินลิ้นนะ
อืมพอละ
พอติ
อืม
บ่าวจอนเพิ่นเป็นคนลงมือตำเองเนาะระวังเผ็ดเด้อมันเผ็ดได้พอแล้วเผ็ดได้ใส่โคกใหญ่เลยโคกน้อยแต่ยังยามมันล้นเนาะกระเทียมกระเทียม
ใส่กระเทียม
แล้วก็ถุงเพิ่นก็กำลังทำงานอยู่กำลังปูกะโหลหัวขะไดเนาะทางในหั้นแล้วเบิดเลยขอบเขิบก็แล้วเบิดแล้วกำลังตัดอันกระเบื้องบันไดปูแล้วก็พวกลูกบงลูกบิดหลังบ้านกับในห้องเพิ่นก็ใส่แล้วแหละตอนนี้เพิ่นกำลังใส่อันโตล็อกหน้าบ้านอยู่เนาะหั้นเดะแล้วเรียบร้อยไปแล้วเรื่องกระเบื้องเหลือแต่ในนี้แหละพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ในนี้แล้วก็ขึ้นหลังคาขึ้นไปแก้หลังคาแล้วก็จบแล้วเนาะ
มันอันนี้มันเป็น กระเบื้องกระเบื้องกระช่าง
ต่อไปเพิ่นก็ปรุงเครื่องพี่น้อง คือสิเผ็ดอยู่ดอกบุญทรงพริกอันซุกบ่มีเนาะใส่พริกแห้ง เพิ่นก็ใส่แป้งนัวน้ำปลาแดกลงไปแล้วเนาะ แล้วก็น้ำปลา ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ มีแต่มะนาวเนาะก็สิใส่แต่มะนาวนี่แหละ ผักกินกับก็เก็บมาแต่นาก็เบิดเลยยังบ่ได้ออกนาไปเก็บเอามาใหม่เนาะ ปาดมะนาว ว่าสิถามเพิ่นอยู่มื้อน่ะก็ มันลงแหละป้ารถมันลง ว่าสิถามเพิ่นอยู่มื้อน่ะว่า กินบ่ตำบักหุ่งมื้อใดก็ คือว่าบ่ค่อยมีเครื่องก็เลยบ่ได้ถามเพิ่นมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นปิดมาให้ตำเลย ตำบักหุ่งให้กินแหน่สั่ง ปีกายนี่ตำให้กินบักหลายลบ ปีนี้ยังบ่ได้กินจักเทื่อเลย พ่อครัวลงมือเอง จะเคยตำให้เรากินบ่ ปีกายนี่ได้ค่อยแล้วเนาะตำ คลุกเครื่องแล้วแล้วก็สิใส่เส้นมะฮุ่งลงไปพี่น้อง เครื่องบ่ครบมื้อนี้ก็ได้เนาะมักเล่นมักเล่นก็บ่มีเลย ตำมะฮุ่งมื้อนี้ก็ มักเล่นก็บ่มีผักกินกับในตู้ก็เบิดเลยเนาะบ่ได้เก็บมาแต่นา ก็ประมาณนี้แหละเนาะก็หลายเติบอยู่ ให้บ่จอนยกไปให้เพิ่นกินเนาะบัดนี้ เบิ่งเพิ่นปูกะโลก่อน
ไปกินตำกุ้งเว้ย
ใครตามก็กินเลยตามไปกินเอ้าเออ กินบ่
แม่ลุงบ่ให้แม่ลุงตัด ทำแม่ลุงตำผู้เดียวบ่จังกิน
กำลังปูบันไดเนาะ
ไว้ไว้ จะทำ
ตัดอะไรนะมันคิดจำ
กินบ้านไก่
<laughs> ทางหน้าไปกินตำบักหุ่งนะคะ
ยันติดปึ้งหัว
อันนั้นเพิ่นกำลังใส่อัน ตัวล็อกนี่เนาะ
ได้เลย
พากันไปกินตำบักหุ่งสักคนสองสี่หกแปดคนบ่กระเบื้องบันไดก็เป็นสีนี่แหละเนาะ ทางในก็กำลังอันยาแนวอยู่ เพิ่นผู้นั้นบ่กินนำหมู่เพิ่นใส่อันหน้าบ้านบ่ทันได้แล้วดอกเนาะ เพิ่นก็ใส่แต่โดนๆแล้วก็บ่แล้ว เพราะว่ามันใส่ยากตัวนี้ค่ะ มันบ่คือพวกอันมือหักแล้วก็ลูกบิดมันสิใส่ง่ายกว่าเนาะ ตัวนี้เพิ่นก็ใส่ยากอยู่หั้นแหละ ยังบ่ทันได้แล้วดอกเนาะ อันนี้ใส่แล้วเลยเนาะพี่น้อง เหยียบขึ้นไปก่อนหลังบ้าน ใส่ลูกบิดเอาเนาะ ในนี่ผัดเป็นประตูสีดำเพราะเป็นประตูเบาพรเพิ่นทาสีเลย เพิ่นใส่บ่ได้เพิ่นก็เลยอันนี้เนาะ อันนี้ใส่แบบมือหักแจประตูห้องในหันเพิ่นก็กำลังอันยาแนวอยู่หั่นแหละ ขอบตัวนี้แล้วแหละเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหันเด้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันเปื้อนคราบปูนคราบหยังเราก็เอาสีมาเก็บใหม่เนาะ นี่โตเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก็ได้อันนี้หาขอบมันซื้อมาก็ยังบ่พออยู่พี่น้อง ก็เลยเอาของเบาลาวมาใส่ตัวที่มันเหลือ มันก็เลยกลายเป็นคนละสีกันบนกกเสากลาง เขาจะไปซื้อมาเติมอีกผัดขาดอีกน้อยหนึ่งนะ ก็เลยได้สีนี้มาใส่ ก็เลยแปลกๆอยู่พี่น้อง แต่ก็น้อยหนึ่งก็บ่เป็นหยังเนาะ ออกก่อนพี่น้องแถวนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วกันเลยเนาะ ยาแนวเรียบร้อย
การที่พูดการของการ
ทางนั้นก็กำลังกินอยู่เนาะ
แม่นเฮาเรือบัตรนะ
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องพบพ้อคลิปหน้าเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง